ครับ ตอนนี้ Altis สองพันสิบหก ก็มาด้วยอาการกระตุก ใส่เกียร์แล้วกระตุกแรงมากเลยนะครับผมก็เป็นงานเปลี่ยน ชุดสมองเกียร์ครับ หรือว่า body ครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนของเชียงกง แล้วก็จะออกไปลองวิ่งดู ก็เกียร์ก็ทำมาแต่ที่อื่นนะครับผมผมก็เลยยกลงแล้วก็ผ่าดู ว่าเขาเปลี่ยนอะไรครบหรือเปล่านะครับผมก็ อะไรครบแล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือหม้อเดินหน้า หม้อเดินหน้าเสียนะครับผมตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ละ ก็ตอนนี้ก็กำลังสตาร์ท ไล่ระบบน้ำมันครับผม งานเปลี่ยน สมองเกียร์ครับผม อันนี้กระตุกแรงมากนะครับผม อันนี้ก็ลองให้มันร้อนนะครับผม ครับก็รันไว้เรื่อยๆครับ จะออกไปลองวิ่งครับผม ดูดีว่าจะหายไหมนะครับผม